สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ID Podcast Podcast จะพาทุกคนนะคะ ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะคะ จากทางค่าย JYP Entertainment นั่นเองนะคะ ก็สำหรับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ JYP เนี่ยเราก็ได้มีการทำคลิปไปอยู่หลาย ๆ คลิปเลยนะคะ ก็จะมีการแนะนำสมาชิกแต่ละคนนะคะ เพราะว่าทาง JYP เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวสมาชิกทั้ง 7 คนเนี่ยออกมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ในปี 2021 แล้วนะคะ ในช่วงปลายปีนั่นเอง ตอนนั้นเนี่ยแฟนๆ ก็ต่างให้ความสนใจกับสมาชิกแต่ละคนเยอะมากๆเลย เพราะว่าการปล่อยคลิปเนี่ยนะคะ ก็จะมีการปล่อยถึงการแสดงความสามารถของสมาชิกแต่ละคนนะคะ ได้มีการปล่อยคลิปทั้งการร้องการเต้นนะคะ รวมทั้งเสน่ห์ต่างๆ ของสมาชิกในวง ก็เลยทำให้แฟนๆนะคะ ก็ต่างให้ความสนใจอยู่เยอะมากๆนะคะ ในตอนนั้น ซึ่งสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จาก JYP เนี่ยนะคะ ก็มีทั้งหมด 7 คนนะคะ หลังจากที่เปิดตัวออกมาครบเนี่ย ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ต่างบอกว่าวงนี้เนี่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่งวงเลยที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามากความสามารถ แล้วก็เป็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ แล้ววันนี้เองเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการปล่อยคลิปออกมาแล้วนะคะสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ JYP ที่จะมีชื่อนะคะ ภายใต้ชื่อว่า Nmixx นั่นเองนะคะสำหรับชื่อนี้เนี่ยแฟนๆนะคะก็ต่างมีการพูดถึงกัน ก็ทีแรกเนี่ยนะคะ เหมือนว่าตั้งแต่ยังไม่มีการเปิดตัวชื่อวงเนี่ยแฟนๆเนี่ยก็มีการพูดถึงกันอยู่แล้วว่าวงน้องใหม่เนี่ยยังไงก็จะต้องชื่อวง Nmixx แน่นอนนะคะ ก็เหมือนว่ามีการทราบกันอยู่แล้วว่าจะชื่อ Nmixx นะคะ แล้วก็พอมีการเปิดตัวชื่อวงว่าเป็นชื่อวง Nmixx เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปตามที่แฟนๆเนี่ยคาดการไว้นะคะ ก็ไม่มีการพลิกล็อกแต่อย่างใดนะคะสำหรับชื่อวงนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่น่าจับตามองมากๆสำหรับวง Nmixx นั่นเองนะคะสำหรับวงน้องใหม่อย่าง Nmixx เนี่ยนะคะเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่จาก JYP ก็ประกอบไปด้วยสมาชิกทั้งหมด 7 คนนะคะ อย่างคนแรกเนี่ยก็คือจินนี่นั่นเองสำหรับจินนี่เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมีการพูดถึงกันว่าเธอเนี่ยมีความสามารถที่รอบด้านทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นนะคะ จากที่ได้เห็นคลิปที่ปล่อยออกมาของเธอนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสมาชิกนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกัน ส่วนคนที่2นะคะอย่างกยูจินนั่นเอง ซึ่งเธอเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นมักเน่ของวง เธอเนี่ยนะคะก็โดดเด่นมากๆทั้งในเรื่องของการร้องการเต้น รวมทั้งเสน่ห์ของเธอนะคะ และแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันว่าเป็นน้องเล็กที่มีเสน่ห์มากๆนะคะสำหรับกยูจิน ส่วนคนที่3เนี่ยก็คือจีอู จีอูเนี่ยนะคะเหมือนแฟนๆเนี่ยก็จะมีการพูดถึงกันว่าเธอเนี่ยโดดเด่นมากๆในเรื่องของการเต้น แต่ว่าหลังจากที่เราเนี่ยนะคะได้เห็นคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเธอเนี่ยก็สามารถเป็นอีกคนหนึ่งที่มีทักษะการร้องได้อย่างดีมากๆ รวมทั้งเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอนั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งสมาชิกนะคะที่เธอเนี่ยก็ถือได้ว่าโดดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ อย่างเบนั่นเองนะคะสำหรับเบเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสาวผมสั้นอีกคนนึงที่เธอเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าโดดเด่นแล้วก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่จำง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยโดดเด่นจริงๆ เบเนี่ยนะคะก็มีการพูดถึงนะคะว่าที่เธอเนี่ยได้มาเข้าร่วมเป็นเด็กฝึกหัดนะคะที่ JYP Entertainment เหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะก็จะมีการไปชักชวนให้เธอเนี่ยมา casting นะคะตอนที่เธอเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนนั่นเองนะคะสำหรับเบส่วนคนต่อไปนะคะสำหรับซอนยูนเธอเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่มีความ visual ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกัน หลายๆคนเนี่ยก็มองว่าเธอเนี่ยมีหน้าตาที่คล้ายกับรุ่นพี่วง TWICE นะคะวงเกิร์ลกรุ๊ปจาก JYP Entertainment เหมือนกัน นั่นก็คือซานะนั่นเองนะคะแฟนๆเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงนะคะ ความคล้ายกันของทั้งสองคน แล้วซอนยุนเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่มีความ visual นะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเต้นมากๆ ส่วนคนต่อไปนะคะอย่างแฮวอนนั่นเองสำหรับแฮวอนเนี่ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงนะคะในเรื่องของเสียงร้องของเธอ เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีทักษะ vocal ได้อย่างดีมากๆนะคะ ส่วนคนสุดท้ายนะคะอย่างลิลลี่นะคะสำหรับลิลลี่เนี่ยก็ได้ถูกเปิดตัวออกมาเป็นคนสุดท้ายเลย แฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมีการลุ้นกันว่าเธอเนี่ยจะเข้าร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Nmixx หรือเปล่านะคะ แต่ว่าพอมีการเปิดตัวว่าเป็นเธอเนี่ยก็ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างมีการพูดถึงอยู่เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับลิลลี่ก็เป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นในเรื่องของการร้อง แล้วแฟนๆเนี่ยนะคะก็ต่างมีการคุ้นหน้าคุ้นตาเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยนะคะเคยเข้าร่วมใน K-pop Star นั่นเองนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยต่างมีการพูดถึงอยู่ตลอดเลยนะคะ ตอนที่เธอเนี่ยเข้าร่วมเป็นเด็กฝึกหัดที่ JYP Entertainment นั่นเอง แล้วก็พอมีการประกาศชื่อวงนะคะ มีการประกาศสมาชิกต่างๆ ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะ ต่างมีการคาดเดาถึงคอนเซปต์วงนะคะ ว่าจะมาในแนวไหนนะคะสำหรับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ JYP ส่วนมากเนี่ยแฟนๆเนี่ยนะคะก็จะมองว่าพวกเธอเนี่ยน่าจะมาในแนวของการเน้น vocal นะคะ ก็คือเน้นในเรื่องของการร้องเป็นหลัก เพราะว่าสมาชิกทั้ง 7 คนเนี่ยเรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะรอบด้านทั้งในเรื่องของการร้องการเต้นหลายๆคนเนี่ยนะคะ ก็เลยมองว่าพวกเธอเนี่ยนะคะจะมาในแนวของ vocal มากกว่านะคะ รวมทั้งก็จะมาในแนวของความสวยสง่าสวยดูแพงประมาณนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะก็คือมีการที่แฟนๆเนี่ยก็ได้มีการคาดเดาคอนเซปต์ของวง Nmixx กันนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์นะคะที่น่าสนใจมากๆที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงกันนะคะ รวมทั้งหลายๆคนเนี่ยก็มองว่ากระแสของวงนี้เนี่ยมาแรงมากๆ น่าจะเป็นอีกหนึ่งวงที่ประสบความสำเร็จสำหรับ JYP มากๆนะคะ ยังไงก็จะต้องมา รอลุ้นกันนะคะ เพราะว่าสมาชิกแต่ละคนเนี่ยก็มีการพูดถึงว่ามีความสามารถรอบด้านทั้งในเรื่องของการร้องการเต้น แล้วก็เสน่ห์บนเวทีนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้วง Nmixx นะคะ ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็น่าจะเดบิวต์ในเร็วๆนี้ ยังไงนะคะก็จะต้องมารอติดตามรายละเอียดกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับชื่อวงหรือว่าคอนเซปต์วงนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ JYP อย่าง Nmixx เนี่ย ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ